สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่รายการที่จะนำความรู้ทางกฎหมายมามอบให้ทุกวันเสาร์แบบนี้ค่ะ กับรายการวิทยุ ตราชูคู่ชาวบ้าน ซึ่งเป็นรายการที่มีวัตถุประสงค์ ถ่ายทอดความรู้ทางกฎหมาย จัดทำขึ้นโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ค่ะ เวลาทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มโดยประมาณ ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้ดิฉัน ธนิตาศรีครินทร์ผู้ดำเนินรายการ พร้อมกับอีกท่านหนึ่งค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมชมชอบเอโฉม เรามีความรู้ทางกฎหมายมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่อง
ค่ะ
กฎหมายเกี่ยวกับทองเนื้อเก้าเลยนะครับ
อืม
ก็ซึ่งสืบเนื่องจากกระแสละครทองเนื้อเก้ากำลังมาแรงในตอนนี้และ
ค่ะ
เพิ่งที่จะจบบริบูรณ์ไปนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผม
อืม
ก็เมื่อพูดถึงลำยองนะครับโอ้โหทุกบ้านเลยนะครับ
เด็ก
ลูกเด็กเล็กแดง
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับก็เป็นอันได้ชมละครเรื่องนี้กันทั้งนั้น
ตอนจบนี่ก็ถนนโล่งกันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห ทำไมถึงโล่งครับ
อ๋อ ดูโทรทัศน์ค่ะติดตามรายการ
มาดูละคร ทองเนื้อเก้ากันนะครับดังนี้นะครับทางเราจึงเห็นสมควรว่า
ค่ะ
หยิบยกความสัมพันธ์ทางครอบครัวที่สะท้อนจากการชมละครเรื่องนี้นะครับมานำเสนอและพูดคุยกับท่านผู้ฟังในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยเราก็จะมาวิเคราะห์กันว่าจะมีประเด็นกฎหมายประการใดบ้างที่เกี่ยวกับ
อืม
ละครเรื่องนี้บ้างนะครับ
ค่ะ
และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็เชิญท่านผู้ฟังรับฟังความรู้ที่เราจะนำมามอบในวันนี้ได้เลยครับ
ค่ะ ตามบทละครนะคะ นายสันอยู่กินกับลำยอง แล้วมีลูกด้วยกันหนึ่งคนค่ะ
ครับผม ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อวันเฉลิมค่ะซึ่งก็น่ารักมากเลยนะคะคุณชมชอบ
ครับผม จริงๆครับ
ซึ่งจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างคะ
อ๋อครับก็การที่ลำยองอยู่กินกับสันนะครับในสันแล้วมีลูกนะครับ
ค่ะ
โดยในแต่ละวันนะครับลำยองก็ไม่ค่อยสนใจลูกนะครับชอบดื่มสุรายาดองติดการพนันอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
จากบทละครก็ให้ข้อเท็จจริงที่มีประเด็นน่าสนใจ3ประเด็นนะครับผม
ค่ะ
ประเด็นแรกนะครับความก็คือความเป็นสามีภรรยาของลำยองกับในสันนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่2นะครับความเป็นบุตรของน้องวันเฉลิมนะครับและประเด็นที่3นะครับหน้าที่ของบิดามารดาซึ่งมีต่อบุตรนะครับผม
ค่ะ เรามาพูดคุยกันในประเด็นแรกกันเลยดีกว่านะคะ
ครับผม
ความเป็นสามีภรรยาของลำยองกับสัน จะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ต้องพิจารณาจากการสมรสค่ะ
เป็นยังไงครับ
หมายความว่าต้องจดทะเบียนสมรสกัน กฎหมายครอบครัวจึงจะรองรับความเป็นคู่สมรสกัน
ครับผม
การแต่งงานของชายและหญิงตามประเพณีนะคะ คุณชมชอบ
ทำไมครับ
รวมถึงการอยู่กินกันโดยไม่ได้จดทะเบียนเนี่ย ผลตามกฎหมายครอบครัวหากไม่มีการจดทะเบียนสมรสกันแบบนี้ก็ไม่ได้ค่ะ
อ๋อแต่งานเฉยๆอย่างนี้ก็ไม่ได้ครับ
อยู่กินกันเฉยๆนี่ก็ไม่ถือว่ามีความสัมพันธ์กันทางกฎหมายนะคะ
โอ้โห ตามกฎหมายใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังนี้นะครับถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแต่จัดงานใหญ่โตครับอย่างที่พูดไปนะครับก็ไม่มีความเป็นสามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อาจพูดได้ว่าการจดทะเบียนเนี่ยถือเป็นแบบของการสมรสก็ว่าได้นะครับ
อืมสำคัญนะคะ
เช่นในเรื่องนะครับลำยองนะครับลำยองแต่งงานกับนายสันนะครับแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
ว่าไงคะ ค่ะ
ดังนี้ก็ไม่ถือว่ามีความเป็นสามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับให้ยายแล
อืม
ยายปั้นมาเอาสินสอดมาแลกกันอะไรเงี้ยจัดงานไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ
อืม แต่ไม่ได้ไปอำเภอก็
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ถือว่าเป็นสามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายกันนะคะ
ครับผม และสำหรับวิธีการจดทะเบียนสมรสมีอย่างไรบ้างครับคุณธนิตาครับ
ค่ะก็สำหรับวิธีการจดทะเบียนสมรสนะคะก็ให้ชายหญิงที่ต้องการจะสมรสกันไปยื่นคำร้องถ้าเป็นต่างจังหวัดนะคะก็จะเป็นไปยื่นต่อในอำเภอค่ะแต่ถ้าเป็นในกรุงเทพมหานครนะคะก็จะไปยื่นต่อผู้อำนวยการเขตค่ะ
อ๋อครับผม อ๋อครับผม
โดยจะยื่นคำร้องต่ออำเภอหรือว่าเขตใดก็ได้
ครับ
และเมื่อในอำเภอหรือผู้อำนวยการเขตนะคะได้รับคำร้องก็จะจดทะเบียนให้ค่ะ
อ๋อครับ
หรือมีอีกวิธีหนึ่งค่ะก็คือ
เป็นไงครับ
ชายหญิงอาจจะร้องขอให้นายทะเบียนไปจดทะเบียนในที่อื่นยกตัวอย่างเช่นที่บ้านที่จัดพิธีสมรส
อ๋อครับ
หรือว่าจะไปจดทะเบียนกันในน้ำหรื
โอ้ในน้ำเลยครับน่าตื่นเต้น
<laughs> อบนภูเขาตามหน้าผาก็มีนะคะตาม
โอ้ก็มีใช่ไหมครับ
หน้าหนังสือพิมพ์ก็ออกข่าวกันอยู่บ่อยๆค่ะ
อ๋อครับแต่ก็มีข้อสังเกตนะครับก็คือปกติการทำนิติกรรมต่างๆนะครับอาจตั้งตัวแทนไปทำได้นะครับ
ค่ะ อืม
แต่การจดทะเบียนสมรสเนี่ย
ทำไมคะ
กฎหมายเนี่ยบังคับให้ชายหญิงที่ต้องการจดทะเบียนสมรสกันต้องแสดงเจตนาหรือความยินยอมต่อหน้านายทะเบียนโดยเปิดเผยด้วยตนเองเท่านั้นนะครับ
อืม
ก็คือให้คนอื่นเนี่ยไปทำแทนไม่ได้นะครับ
ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
จากในละครนะครับลำยองลำยองครับจะให้เยแลเนี่ยเป็น
ยายแลนี่ใครคะสงสัย
และแย แม่ลำยองครับแม่ลำยองครับผมไปเป็นตัวแทนเนี่ยไปแสดงเจตนาหรือความยินยอมเพื่อจะจดทะเบียนสมรสกันกับนายสันแทนลำยองไม่ได้ครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะ ไม่ได้เลยนะคะ
ลำยองก็ต้องไปเองครับผมครับ
ซึ่งการจดทะเบียนสมรสนะคะ
มีอะไรครับ
อาจมีกรณีที่นายทะเบียนจะไม่รับจดทะเบียนให้ค่ะ ก็กรณีนี้นะคะกฎหมายครอบครัวจะมีเงื่อนไขกำหนดไว้เลยนะคะว่าการสมรสต้องทำอย่างไรบ้างดังนั้นนะคะถ้าเป็นการสมรสโดยฝ่าฝืนเงื่อนไขของกฎหมายนายทะเบียนก็จะไม่รับจดทะเบียนให้ค่ะซึ่งเงื่อนไขก็มีด้วยกัน7กรณีด้วยกันค่ะ
อ๋อ ครับผมกรณีแรกนะครับชายและหญิงต้องมีอายุ 17 ปีบริบูรณ์ทั้งสองคนนะครับเช่นในสัน
อืมค่ะ นายสัน
กับลำยองเนี่ยก็ต้องมีอายุ
อืม
17 ปีทั้งคู่
ค่ะ
ในสัน 17 ลำยอง 15 ไม่ได้ไม่ได้นะครับผมครับแต่ถ้าในกรณีจะสมรสก่อนอายุครบ
ไม่ได้นะคะอย่างนี้
17 ปีก็ทำได้นะครับ
จริงเหรอคะ
ก็จริงสิครับ
อืม
โดยก็ต้องขอศาลเพื่อทำการสมรส
อืม
ก่อนอายุครบ 17 ปีนะครับผมและอะอะไร
อืม ต้องทำยังไงบ้างคะ
อ๋อและถ้ามีเหตุก็ มีเหตุอันสมควรนะครับศาลก็จะอนุญาตให้ทำการสมรสก่อนนั้นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเหตุอันสมควรก็สงสัยไหมครับคุณธนิตาท่านผู้ฟังครับ
มันเหตุอะไรบ้างนะคะคุณชมชอบ
อ๋อครับก็คือสภาพร่างกายนะครับจิตใจพร้อมฐานะพร้อมทางการเงินเนี่ยพร้อมนะครับที่จะมีคู่สมรสอันนี้คือเหตุอันสมควรแบบนี้
ค่ะ อืม
ศาลก็จะ อนุญาตให้ทำการสมรสก่อนนั้นได้นะครับ
อนุญาต ใช่แล้ว
ถ้าเป็นในละครเนี่ย
อืม
น้องวันเฉลิมเนี่ยจะไปสมรสกับหนูสมฤดีหนูสมฤดีก็เป็นหลานคุณยายวิมล
อ๋อค่ะ
ที่อยู่ข้างบ้านนะวันเฉลิมนะครับ
ค่ะ
เนี่ยถ้าวันเฉลิมจะสมรสกับหนูสมฤดีเนี่ย ก็จะทำไม่ได้นะครับ
อืม
เนื่องจากว่าฐานะทางการเงินของวันเฉลิมก็ยังไม่พร้อมที่จะมีคู่สมรสครับดูรองเท้าไปโรงเรียนยังขาดอย่างนั้นครับตังก็ไม่มีซื้อ
อืม ใช่ อืม
ค่าเทอมบางเทอมก็ยังไม่มีจ่ายนะครับ
น้องวันเฉลิมก็อายุยังไม่ครบ17ด้วยนะคะ
ใช่ครับก็ถือว่ายังไม่มีเหตุอันสมควรนะครับผม
ค่ะกรณีที่2นะคะถ้าชายหรือหญิงเป็นคนวิกลจริตหรือคนที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถดังนี้นายทะเบียนก็จะไม่รับจดทะเบียนให้ค่ะ
อ๋อครับผม
คุณชมชอบนี่วิกลจริตไหมคะ
อย่าง แหมโถครับถ้าวิกลจริตคงพูดกับคุณธนิตาไม่รู้เรื่องนะครับ
ถ้าพูดรู้เรื่องก็ไม่ไหวแล้วนะคะ
คงจะเหมือนกันนะครับผมแหมก็มีกระเซ้าเย้าแหย่กันไปนะครับผมอ๋อครับผมก็ถ้ากรณีนี้นะครับถ้าวันดีคืนดีตาปอ
ค่ะ อ่า ตะปอนี่ใครคะ
ตาปอนี่ก็คือเป็นพ่อของลำยองนะครับ
อืม
ซึ่งก็มีอาการปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อก็พูดได้ว่าเป็นคนวิกลจริตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดตาปอเนี่ยอยากจะไปจดทะเบียนสมรสกับใครแบบนี้นายทะเบียนก็จะไม่รับจดทะเบียนให้ใช่ไหมครับคุณธนิตา
ใช่แล้วค่ะก็ตะปอนี่ก็วันๆก็อยากกินแต่เป็ดพะโล้นะคะ
จะเป็ดพะโล้อย่างเดียวนะครับครับผม
<laughs> ก็เนื่องจากเป็นคนวิกลจริตค่ะ
ใช่แสดงว่าดูจริง <laughs> ครับผม
ไม่สามารถทำหน้าที่สามีภรรยาได้เนื่องจากไม่มีความรู้สึกผิดชอบและถ้าเป็นการให้เหตุผลทางการแพทย์นะคะ
ครับผม เป็นยังไงครับเหตุผลทางแพทย์
บุคคลเหล่านี้เวลามีลูกออกมาลูกอาจจะไม่แข็งแรงก็ได้ค่ะก็อย่างเช่นน้องอ้อยค่ะ
อ๋อครับ
ออกมาก็
ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อนะครับ
น้องอ้อยนี่ ลูกคนที่สามของลำยอง
เนาะ ลูกคนที่สามของลำยองนะครับ ที่ได้กับ ในบ่อนนะครับผู้ชายในบ่อนนะครับ
ในบ่อนนะคะ ก็วันๆก็กินแต่ไข่แดงไข่เค็ม
ใช่ครับไข่เค็มไข่แดงอย่างเดียวด้วยนะครับ
เข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ
ครับผมสำหรับกรณีที่สามนะครับชายหญิงเป็นญาติสืบสายโลหิต
อืม
เป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาหรือเป็นพี่น้องร่วมแต่บิดาหรือมารดาเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เช่นวันเฉลิมกับน้องอ้อยนะครับก็ไม่สามารถสมรสกันได้นะครับเนื่องจากเป็นพี่น้องร่วมมารดาเดียวกันก็คือลำยองนะครับผมก็สมรสด้วยกันไม่ได้
อืม มีแม่คนเดียวกันก็สมรสกันไม่ได้นะคะ
ใช่ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้เลย
กรณีที่4ผู้รับบุตรบุญธรรมกับบุตรบุญธรรมจะสมรสกันไม่ได้แต่ถ้าไปยกเลิกสถานะผู้รับบุตรบุญธรรมกับบุตรบุญธรรมแล้วก็สามารถสมรสกันได้ค่ะคุณชมชอบ
ครับผม และสำหรับกรณีที่5นะครับชายหรือหญิงจะทำการสมรสในขณะที่ตนมีคู่สมรสอยู่ก็ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
กรณีนี้ก็เรียกว่าการสมรสซ้อน
ค่ะ
เช่นนี้ครับถ้าในเรื่องนะครับลำยอง จดทะเบียนสมรสกับสันแล้ว
อืม
ต่อมาลำยองจะไปสมรสกับเฮียกวงอีก ดังนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับผมแต่ในเรื่องเนี่ยลำยองกับสันไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันดังนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับลำยองจะไปสมรสกับเฮียกวงก็ได้นะครับไปจดทะเบียนก็ได้ไม่มีปัญหาไม่เป็นการสมรสซ้อนนะครับไม่เป็นนะครับ
อืม ค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ ค่ะ สำหรับกรณีที่6นะคะ
ครับผม
หญิงที่สามีตาย หรือการสมรสสิ้นสุดลงด้วยประการอื่น
ครับผม
จะทำการสมรสครั้งใหม่ได้ก็ต่อเมื่อการสมรสเดิมนั้นสิ้นสุดไปแล้วไม่น้อยกว่า310วันค่ะ
อ๋อครับ
เหตุที่เป็นเช่นนี้นะคะเนื่องจากช่วงเวลา310วันเป็นช่วงเวลาของการตั้งครรภ์ที่กฎหมายกำหนดไว้
อ๋อครับ
ช่วงเวลานี้นะคะหญิงม่ายอาจกำลังตั้งครรภ์อยู่ก็ได้บุตรในครรภ์จึงเป็นบุตรของสามีคนเก่าค่ะ
อ๋อ ครับผม
หากสมรสในช่วงเวลานี้จะมีปัญหาทางกฎหมายว่าเด็กที่เกิดเป็นเด็กของใครเป็นลูกของใครนั่นเอง
อ๋อลูกใครไม่รู้นะครับ
ค่ะระหว่างสามีคนเก่าหรือว่าสามีคนใหม่นะคะดังนั้นถ้าพ้นระยะเวลา310วันไป และแล้วคลอดบุตรออกมาก็จะได้รู้แล้วนะคะว่าเป็นลูกของใคร
ครับผม แต่ถ้าหญิงคนนั้นต้องการสมรสใหม่แต่เวลายังไม่ถึง310วันก็ทำได้นะครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ถ้าปรากฏว่าถ้าคลอดบุตรแล้วในระหว่างนั้นซึ่งบุตรที่เกิดเป็นบุตรของสามีเก่า
ค่ะ
หรือกลับไปสมรสกับคู่สมรสเดิมหรือมีใบรับรองแพทย์ประกาศนียบัตรหรือปริญญาซึ่งเป็นผู้ประกอบการรักษาโรคในสาขาเวชกรรมได้ตามกฎหมาย
ค่ะ
ว่ามิได้มีครรภ์หรือ มีคำสั่งของศาลให้สมรสได้นะครับผม
อย่างนี้ก็สามารถสมรสได้นะคะ
ไม่มีปัญหาอะไรครับผม
สุดท้ายแล้วค่ะกรณีที่7นะคะถ้าเป็นผู้เยาว์จะทำการสมรสได้นั้นต้องได้รับความยินยอมของบิดามารดาหรือผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้รับบุตรบุญธรรมหรือผู้ปกครอง และหากผู้เยาว์มีพ่อแม่ที่อยู่กินโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ ให้ผู้เยาว์ขอความยินยอมจากมารดาแค่เพียงผู้เดียวค่ะ
ครับผม
ดังนั้นถ้าผู้เยาว์ไม่ได้รับความยินยอมจากบุคคลดังกล่าวนายทะเบียนก็จะไม่จดทะเบียนสมรสให้ค่ะคุณชมชอบ
เช่นนี้ถ้าเกิดวันเฉลิมกับหนูสมมาเล่นด้วยกันทุกวัน
ค่ะ
อยู่ข้างบ้านกันเจอด้วยกันทุกวันแล้ว
ค่ะ
อาจจะปิ๊งกันนะพูดง่ายๆครับอาจจะ
อืม
เกิดชอบพอรักใคร่ชอบพอกันอ๋อแล้วถ้าวันเฉลิมต้องการสมรสกับหนูสม
รักใคร่กัน ค่ะ
อย่างนี้วันเฉลิมนะครับก็ต้องไปขอความยินยอมจากลำยองเพราะเป็นมารดาโดยชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
แม้ว่าลำยองจะแยกกันอยู่กับสันก็ตามนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปขอความยินยอมจากสันเพราะว่าลำยองและสันไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
อืม
ก็ขอแค่ลำยองพอนะครับ
ขอแค่แม่คนเดียวนะคะ
น้องวันเฉลิมและหนูสมก็ต้องไปขอความยินยอมกับพ่อแม่ของหนูสมนะครับผม
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ฟัง นี่เป็นเพียงประเด็นแรกเท่านั้นนะคะ ของกฎหมายที่เกี่ยวกับละครทองเนื้อเก้า เรายังมีเหลือกันอีก2ประเด็นนะคะ ที่จะมาพูดคุยกัน แต่คงต้องเป็นช่วงหน้าแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้เราพักฟังเพลงเพราะๆจากทางสถานีกันก่อนดีกว่า
ครับผมก็ยังอยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
พร้อมด้วยกฎหมายเกี่ยวกับทองเนื้อเก้าประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นที่สองความเป็นบุตรของวันเฉลิมก็คือในท้องเรื่องสันกับลำยองเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังนี้ทำให้วันเฉลิมกลายเป็นบุตรนอกสมรสนะครับ
บุตรนอกสมรสนะคะก็
ครับผม
<laughs> น่าสงสารน้องวันเฉลิมนะคะ
ครับผมน่าสงสารมากครับ
ดิฉันฟังแล้วก็น้ำตาจะไหลค่ะคุณชมชอบ
ใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งไหลครับ
ซึ่งก็ความเป็นบุตรนอกสมรสนะคะ กฎหมายได้กำหนดไว้ว่า เด็กที่เกิดจากหญิงที่ไม่ได้สมรสกับชาย ให้ถือว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของหญิง
ครับผม
ซึ่งก็หมายความว่าให้เป็นลูกของแม่เท่านั้นค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลย
แต่ไม่ได้เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของพ่อค่ะ
อ้าว
เช่นนี้นะคะ น้องวันเฉลิมของดิฉัน
เป็นไงครับ
ก็เป็นเพียงบุตรชอบด้วยกฎหมายของลำยองค่ะ
อ้าว
ท่านผู้ฟังคะ ดิฉันฟังแล้วก็อยากให้น้องวันเฉลิมเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของสันดีกว่านะคะสงสารวันเฉลิมมากเลยค่ะคุณชมชอบ
โห สงสารมากๆเลยครับแหมเป็นบุตรของชอบด้วยกฎหมายของลำยองอีกโอ้โห
อยากให้เป็นลูกของสันมากกว่า
ใช่ครับก็
ค่ะ
ครับผมท่านผู้ฟังครับก็อย่าเพิ่งเศร้ากันไปเลยนะครับคุณธนิตานะครับผมเพราะตามกฎหมายครอบครัวแล้วก็มีวิธีการที่จะให้บุตรนอกสมรสเนี่ยเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของบิดาได้เช่นกันครับ
ค่ะ จริงเหรอคะคุณชมชอบ
มีความหวังกันทั่วประเทศไทยแล้วนะครับผม
โอ้ ย ค่ะ
ฟังกันดีๆเลยนะครับก็คือ
ค่ะ
ฟังกันเลยนะครับไปเจอน้องวันเฉลิมก็จะได้ไปบอก
ไปบอกกระซิบบอกเลย
นะว่าไปทำอย่างนี้นะครับก็คือให้บิดามารดาเนี่ยสมรสกันภายหลัง หรือ บิดาได้จดทะเบียนว่าเป็นบุตร
ค่ะ
หรือศาลพิพากษาว่าเป็นบุตรนะครับดังนี้ถ้าจะให้น้องวันเฉลิมเนี่ยเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของศาลเนี่ย
ค่ะ
ต้องไปบอกให้ยายแลกับยายปั้นเนี่ย
ย่ายายนะคะ
ยายสองย่ายายนะครับวางแผนกันเลยครับให้ในสันกับลำยองเนี่ยมาสมรสกันภายหลัง
อืม
แต่ผมว่าก็คงจะยากนะครับจะให้มาสมรสสันก็คงเข็ดนะครับก็
เข็ดแล้ว
ตอนแรกที่ลำยองไปว่าแม่ว่าพ่อของสันตอนแรกครับก็คงเข็ดสันก็คงจะไม่กลับมา
อืม ก็คงไม่อยากมาแต่งงานด้วย
ใช่ครับก็คงสันก็ไปตอนนี้ก็อยู่กับน้าเทวีกันแล้วนะครับน้าเทวีนะครับแต่ยังมีวิธีครับหรือจะให้ในสันเนี่ยไปจดทะเบียนว่าวันเฉลิมเป็นบุตรของตนแต่วิธีนี้
อืมค่ะ อันนี้ดิฉันก็ยากเหมือนกันนะคะ
ลำยองก็คงไม่ยอมครับเดี๋ยวก็เรียกเงิน50,000 30,000สันก็ไม่มีปัญญาที่จะจ่ายให้ครับผมครับผม
อืม อืม แต่เราก็ยังไม่หมดทางเลือกนะคะยังมีแต่ถ้าในศาลไปฟ้องศาลนะคะ
ครับผม
แล้วปรากฏว่าศาลพิพากษาว่าวันเฉลิมเป็นบุตรแบบนี้ก็ถือว่าได้นะคะคุณชมชอบ
ครับผม
โดยเมื่อศาลมีคำพิพากษาแล้ววันเฉลิมก็จะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของในศาลทันทีค่ะ
โหสบายใจกันแล้วนะครับ
แล้วก็ให้มีผลย้อนหลังนับตั้งแต่เด็กเกิดทีเดียวนะคะ
ครับผม
แต่วิธีนี้เห็นได้ว่าจะยังไม่มีการจดเอาไว้ในทะเบียนใดๆเลย
อ้าวทำไงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะก็อาจจะมีปัญหาได้นะคะเผื่อวันดีคืนดีลำยองมาโวยวายทวงเอาวันเฉลิมคืนอย่างนี้ก็จะเป็นปัญหาใหญ่กันเลยทีเดียว
ครับ อ้าว แล้วจะแก้ยังไงดีครับคุณธนิตา
ก็ควรที่จะนำคำพิพากษานะคะไปยื่นจดทะเบียนเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ
อ๋อผมนึกว่าจะมีปัญหาอีกแล้วครับก็มีทางแก้อยู่นะครับ
อืม มีทางแก้อยู่ค่ะ
ครับผมแหมคุณธนิตานี่ก็เข้าถึงอารมณ์ละครมากเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นประเด็นที่สองนะครับท่านผู้ฟัง ต่อมาเลยนะครับเพื่อความต่อเนื่องครับกำลังดูเด็ดเผ็ดมันนะครับ
ค่ะ อืม
ประเด็นที่สามเลยนะครับท่านผู้ฟังครับหน้าที่บิดามารดาที่มีต่อบุตรนะครับก็คือถ้าเป็นกรณีที่พ่อและแม่จดทะเบียนสมรสกัน
ค่ะ
ลูกก็จะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของทั้งพ่อและแม่
ค่ะ
ดังนี้พ่อและแม่ก็จะมีสถานะทางกฎหมายซึ่งเรียกว่าบิดาและมารดาก็คือว่าพ่อก็เป็น
อืม อืม บิดาค่ะ
และแม่ก็เป็น
มารดา
และโดยผลทางกฎหมายที่เกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับทำให้บิดาและมารดาสามารถใช้อำนาจปกครองบุตรได้
อืม
แต่ตามละครนะครับวันเฉลิมเนี่ยเป็นบุตรของลำยองแต่เพียงผู้เดียว
ค่ะ อืม
เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะลำยองและสันไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันดังนี้
อืม
ลำยองจึงเป็นมารดาและเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองคนเดียวครับผม
อืมพูดไปก็สงสารวันเฉลิมนะคะ
ใช่ครับสงสารกันหมดครับ
ที่มีแต่มารดาแต่ก็ไม่มีบิดาค่ะ
ครับผม
มีแต่พ่อผู้ให้กำเนิดซึ่งก็ไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมายอะไรนะคะเพราะว่า
ครับผม
ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับลำยองค่ะ
ครับผม
อย่างไรก็ตามนะคะผลการเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายยังกำหนดหน้าที่ระหว่างกันไว้ด้วยค่ะคุณชมชอบ
บุตรหน้าที่อะไรครับ
อ๋อก็คือบุตรจะต้องอุปการะบิดามารดาค่ะในทางกลับกันนะคะบิดามารดาก็ต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตรด้วยเช่นกันค่ะ
ฉันใดฉันนั้นนะครับผมซึ่งตามท้องเรื่องนะครับวันเฉลิมก็ต้องเลี้ยงดูลำยอง
อืม ค่ะ
และลำยองก็ต้องเลี้ยงดูวันเฉลิมนะครับ
อืม
เห็นได้ว่าตามกฎหมายนั้นนะให้ความสำคัญต่อสถานภาพการเป็นบิดามารดาและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เช่นนี้ระหว่างลูกกับพ่อผู้ให้กำเนิดที่ไม่มีฐานะเป็นบิดาจึงไม่มีสิทธิและหน้าที่ต่อกันและกันนะครับ
อืม
แต่พ่อก็สามารถเลี้ยงดูได้ตามความเป็นจริงนะครับ ดังเช่นในสันนะคะให้เงินวันเฉลิม
ค่ะ
บางทีก็200บางทีก็ 300นะครับ
อ่าให้ไปกินขนม
อย่างนี้ก็ได้นะครับ
อืม
แต่สุดท้ายก็
ลงขวดค่ะคุณชมชอบ
เสร็จลำยองหมดเลยนะครับ
อืม
สันนี่ก็เป็นคนดีนะครับถึงยังไงก็ห่วงยังห่วงวันเฉลิมอยู่นะครับรักลูกถูกทางจริงนะครับผม
ค่ะ รักลูกนะคะ อืมแต่วันเฉลิมนี่ก็อุปการะมารดาถึงที่สุดจริงๆนะคะ
โอ้โหสุดๆจริงๆครับ
น่ายกย่องนะคะ
ครับ
เห็นได้จากตอนที่ลำยองป่วยค่ะวันเฉลิมก็คอยดูแลตลอดเวลา ไม่มีความรังเกียจแม้แต่น้อยเดียวนะคะ
โอ้ใช่ครับยิ่งฉากตอนที่ลำยองหนีคนมาแล้ว
ใช่
เนนวันเฉลิมเอาจีวรมาคลุมเนี่ยโอ้โหผมนี่น้ำตาซึม
อ่า ดิฉันดูนี่น้ำตาจะไหลกันเลยทีเดียวนะคะ
ทุกคนท่านผู้ฟังก็น้ำตาซึมแน่นอนครับ
มันเป็นฉากที่
กตัญญูเนี่ยครับแหมสุดๆเลยครับ
จริงๆค่ะเป็น เรื่องที่น่ายกย่องนะคะ
ครับผม
ก็ เข้าเรื่องกันดีกว่านะคะคุณชมชอบ
อันพระคุณแม่นับอนันต์จริงๆครับ
เมื่อสักครู่ก็ถึงเรื่องของผู้ใช้อำนาจปกครองนะคะ
ครับผม
ซึ่งผู้ใช้อำนาจปกครองก็สามารถที่จะกำหนดที่อยู่ของบุตรได้ทำโทษบุตรได้ หรือให้บุตรช่วยงานบ้านตามสมควรก็ได้ ดังเช่นตามในละครค่ะ ลำยองสามารถกำหนดที่อยู่ให้แก่วันเฉลิมให้อยู่ในบ้านของตน และมีอำนาจเด็ดขาดในการตัดสินใจที่จะไม่ให้ไปอยู่กับพ่อของเขาก็คือในสัน
ครับผม
ทั้งยังลงโทษ หรือให้ทำงานบ้านได้ตามสมควร แต่ก็อย่างว่านะคะ ในละครลำยองนี่ก็เกินสมควรไปค่ะคุณชมชอบ
ครับ จริงๆครับเห็นด้วยนะครับ
ทั้งตีวันเฉลิม
โอ้โห
ให้ซักผ้ากวาดบ้านถูเรือน
โอ้โห โอ้โหครับผม
แถมไม่ดีทั้งให้เลี้ยงน้องอีกนะคะ
โอ้โหเกินไป
คือ ก็น่าสงสารน้องๆน้องจริงๆ
แล้วลำยองอะไปไหนครับ
ลำยองก็เอาแต่กินเหล้าเมายานะคะ
โอ้โห
ไม่ก็เข้าบ่อนเล่นการพนันค่ะ
แหมจริงๆเลยครับ
ค่ะ
และเป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ฟังนี่ก็เป็นคณูปราการของละครเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
นอกจากจะได้รับความสนุกสนานสำราญใจแล้วนะครับยังได้สาระความรู้อีกครับ
อืม
และสุดท้ายนะครับก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังไว้ด้วยนะครับก็อาจจะมีการนอกเรื่องกันบ้างก็
ใช่ก็เป็นการ อืม
คือทุกคนก็อินกับละครนะครับก็
ดิฉันก็อินมากเลยนะคะ
ใช่ครับก็อาจจะมีการนอกเรื่องพูดคุยเล่าสู่กันฟังกันไปนะครับก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และก็ขอฝากไว้นะครับเมื่อดูละครแล้วก็ดูแล้วก็ต้องพิจารณานะครับไม่ใช่ดูแล้วไปเอาอย่างนะครับรู้ว่าสิ่งไหนไม่ดีก็อย่าไปทำตามนะครับสิ่งไหนดีก็ควรทำตามนะครับดังคำพูดที่ว่าดูละครแล้วย้อนดูตัวดีชั่วอยู่ที่ตัวเรานะครับ
ค่ะ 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 สำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 และคณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่สนับสนุนรายการตราชูคู่ชาวบ้านมาโดยตลอด คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการตราชูคู่ชาวบ้าน ได้ทุกวันเสาร์ เวลาทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มโดยประมาณ ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 ค่ะ
ครับผมหรือจะแนะนำติชมรายการหรือหากคุณผู้ฟังมีปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายก็สามารถติดต่อมาได้ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ค่ะ
239 ถนนห้วยแก้ว ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 50200 หรือโทรศัพท์อะไรครับ
053-942-909 นะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ
ครับผม
053-942-909
หรือทางแฟนเพจใน Facebook ก็ได้ครับ
ค่ะ
ชื่อว่า
ค่ะ ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะว่าตราชูคู่ชาวบ้านค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนก็ลากันไปก่อนครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ